จัดไปอีกหนึ่งดอก ซอฟต์พาวเวอร์บ้านพ่อมึงเหรอ อีตุ้งติ้งสะดิ้งสี งบประมาณผสมกันระหว่างกระทรวงท่องเที่ยวกับกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย ตัวมึงใช่ไหมที่เป็นคนสั่งการแล้วก็มึงเป็นคนอนุมัติใช่ไหมคอนเสิร์ตตืดๆอ่ะเป็นยังไง มึงจะให้พี่มึงไปดิ้นเหรอ
คำถามก่อน ถ้ามึงไม่จัดงานแล้วมึงเอาเงินพันกว่าล้านอ่ะไปเติมที่ช่วยทหาร ทหารจะได้เงินช่วยเหลือมากกว่าเดิมไหม มึงคิดตรงนี้ก่อน จริงอยู่ไอ้เงินที่มึงไปทำเนี่ยมันไม่กระทบ แต่ถ้ามึงไม่จัด ทหารจะได้เงินเพิ่มขึ้นจากที่ควรจะเป็น มึงควรทำไหม และไอ้ตืดๆของมึงเนี่ยแม่งก็เป็นแค่คนแม่งมีเงินที่แม่งอยากซื้อตั๋วไปตืดๆแต่คนจนแม่งอีกตั้งเท่าไหร่ทหารต้องพิการเท่าไหร่ มึงไม่ช่วยมึงไม่เอาเงินไปช่วยทหารที่แม่งพิการแต่มึงเอาไปสนองนี้กับคนที่แม่งอยากตืดๆแค่นั้นน่ะ ไอ้สัส มึงไม่คิดได้ตืดๆเนี่ยไอ้เหี้ยมึงไปดูเถอะไอ้เหี้ยเล่นยากันทุกคน มึงจับตรวจได้เลย
จัดไปอีกหนึ่งดอก
ไอ้ที่เขามีงบอยู่แล้วอ่ะทหารได้คนละ100 บาท แต่ถ้ามึงไม่จัดงานนี้มึงเอาเงินเนี้ยไปเกี่ยทหารที่เขาพิการเขาก็จะได้เพิ่มขึ้นเป็นคนละ200 300ก็ว่ากันไป อ่ะอันเนี้ยมึงน่าทำมากกว่าไหม มึงประกาศงดจัดนะเนื่องจากสภาวะสงครามมีคนบาดเจ็บมีคนอะไรก็ว่าไปเอาเงินนี้ไปชดเชยเงินที่ต้องช่วยเหลือไอ้ชาวบ้านที่เดือดร้อนค่านู่นค่านี่ดีกว่าไหม มึงงดเที่ยวสักวันได้ไหมไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพวกชอบตื้อคงไม่ลงแดงตายห่าหรอกมั้งถ้ามึงจะงดจัดอะ
D EDM เป็นดนตรีอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ดีเจไปจัดตืดๆแล้วก็ M คือ M อะไรวะ คอนเสิร์ต DEM
ช่างแม่งเถอะไอ้นั่นน่ะไอ้ DM น่ะไอ้เพลงตื้อๆนั่นน่ะไอ้เหี้ยเพลง
โดยสรุปคือเป็นเพลงตืดๆกูเอาตำรวจลงแป๊บเดียวอ่ะกูว่าเจอทุกคนเจอครึ่งงานอ่ะ
สายอัพอ่ะ
สายอัพอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่างไรเป็นยังไงอ่ะซอฟต์พาวเวอร์บ้านพ่อมึงเหรออีตุ้งติ้งสะดิ้งสีงบประมาณผสมกันระหว่างกระทรวงท่องเที่ยวกับกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยตัวมึงใช่ไหมที่เป็นคนสั่งการแล้วก็มึงเป็นคนอนุมัติใช่ไหมคอนเสิร์ตตืดๆอ่ะเป็นยังไงมึงจะให้พี่มึงไปดิ้นเหรอ มึงจัดคอนเสิร์ตให้พี่มึงไปดูหรือไง
แล้วก็ ตอนนี้ก็
ฮะอีตุ้งติ้งสะดิ้งสี
ช่วยประชาชนเพราะถ้ามึงไม่จัดเขาก็จะได้เพิ่มขึ้นหรือเปล่าอีกสัก
โง่เวลามึงแปลงงบ จากกรรมาธิการสภาผิดมาตรา114มึงเสือกแปลงงบได้แล้วงบตืดๆเนี่ยมึงไม่แปลงเป็นงบฉุกเฉินของทหารเขาล่ะตอนนี้มันภัยสุขสงครามอีง่าวอีเสืองตึงเอ้ย มึงก็แปลงงบสิแปลงงบจากครม.นั่นแหละงบภัยสงครามงบฉุกเฉินงบอัยการศึก ทหารเนี่ยมึงไม่ส่งให้เขาสักบาทเลย บังเกอร์มึงยังให้อีบุ๋มไปทำเลย
โอ้ยตัวอ่อนตัวอ่อนโอ้ยตัวอ่อนตัวอ่อนของที่รักรักแกที่สุด